สวัสดีครับพบกับของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์นะครับกับช่วงเวลาดีๆเช่นเดิมเลยนะฮะห่างหายกันไปหลายวันต้องขออภัยพี่ๆด้วยเนื่องจากติดภารกิจนะครับ อย่างไรก็ตามนะฮะวันนี้ต้นมีของมาให้กับพี่ๆเนี่ยได้รับชมกันรับรองเลยว่าถูกใจแน่นอนครับก่อนไปรับชมนะฮะฝากพี่ๆกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับให้กำลังใจกันละกันด้วยแล้วก็พี่ๆท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องเชิญชวนเลยนะครับกดติดตามช่อง Subscribe ไว้ได้เลยจะได้ไม่พลาดการอัปเดตนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลา มีคลิปใหม่ๆได้รับการแจ้งเตือนก่อนใครนะครับแล้วก็สำหรับการสั่งซื้อ2ช่องทางด้วยกันนะครับช่องทางแรก @บุญพิทักษ์ @boonpitak แล้วก็ช่องทางที่2นะครับ 081-628-9156 โทรเข้ามาสอบถามแล้วก็สั่งซื้อที่เบอร์โทรนี้ได้เช่นเดียวกันครับสำหรับวันนี้ พร้อมแล้วนะครับสำหรับของสวยๆก็ไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ แหวนเพชรกะรัตแถวนะครับตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยเพชรใบเซอร์ GIA นะครับรวมทั้งชิ้นอยู่ที่ 3.12 กะรัตแบ่งเป็น เพชร 1 เม็ด 1.01 กะรัตน้ำ 94 VS1 เพชร 1 เม็ด 1.01 กะรัตน้ำ 94 VS1 และเพชร 1 เม็ด 1.10 กะรัตน้ำ 94 VVS2 น้ำหนักรวม 6.90 กรัมขนาด 53 ราคาขาย 375,000 บาท สุดคุ้มมากๆเลยนะครับสำหรับพี่ๆที่ชอบงานเพชรนะครับโดยเฉพาะเพชรนี่มีใบเซอร์นะฮะชิ้นนี้เนี่ยต้นบอกเลยว่าราคาดีแล้วก็ดีไซน์สวยอีกด้วยดีไซน์ของเขาจะนำเพชรไซส์กะรัตนะครับเม็ดใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยมาเกาะหนามเตยแล้วก็ทำตัวเรือนให้ดูโชว์ตัวเพชรนะครับให้ดูเด่นแล้วก็เล่นไฟมากๆเลยของจริงเล่นไฟแล้วก็วิบวับมากๆเลยนะครับสำหรับใบเซอร์เนี่ยพี่ๆก็จะได้ไปทั้ง 3 เม็ดเลยเป็นใบเซอร์ GIA นะครับโดยที่จะมีเม็ดหนึ่งนะครับเม็ดใหญ่เลย 1.10 กะรัตบอกเลยนะครับว่าราคานี้เนี่ยถูกมากๆคำนวณแบบถูกๆเลยนะครับถูกมากๆเลยก็ต้องมี 400,000 กว่าขึ้นไปอันนี้ต้นได้มาราคาดีก็อยากส่งต่อนะครับให้กับพี่ๆที่ชอบงานเพชรเป็นชิ้นเป็นอันรับรองเลยว่า แหวนวงนี้นะครับซื้อแล้วได้กำไรเลยและที่สำคัญเลยใส่ออกงานต่างๆเนี่ยดูโดดเด่นแล้วก็ดูสมฐานะแน่นอนกด CF กดสั่งซื้อได้เลยครับ แหวนทับทิมสยามเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับเม็ดยอดด้วยทับทิมสยามนะครับ ขนาด 1.30 กะรัต ประดับเพชร 18 เม็ดรวม 1.10 กะรัต น้ำหนักรวม 7.84 กรัม ขนาด 51 ราคาขาย 59,500 บาท ถูกมากๆ แล้วก็คุ้มมากๆ อีกหนึ่งวงเลยสำหรับงานทับทิมสยามนะครับ ตัวเรือนสวยแล้วก็เพชรสวย เพชรขาวเล่นไฟตำหนิน้อยนะครับ แล้วก็ทับทิมสยามเม็ดยอดเนี่ยจะเป็นสีวิวิตนะครับ ก็คือเป็นสีชมพูแกมม่วง ใสกระจ่าง แล้วก็มีความเล่นไฟนะครับ สีหวานๆฉ่ำๆแบบนี้ ยิ่งอยู่บนตัวเรือนนะครับ สวยๆแบบนี้เสริมแล้วก็เข้ากันมากๆเลย ชิ้นนี้นะครับสำหรับพี่ๆที่อาจจะกำลังมองหาซื้อหรืออยากได้งานทับทิมสยามอยู่แล้วนะครับ ต้นถือได้ว่าคุ้มแสนคุ้มตอบโจทย์แน่นอน แล้วก็เป็นงานดีไซน์นะครับที่เราสามารถใช้นะครับได้ในทุกๆโอกาสเลย ทั้งงานเล็กงานใหญ่กด CF กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ แหวนพิกุลจั่นมะพร้าวประดับทับทิมพม่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 85% ประดับเม็ดยอดด้วยทับทิมพม่าหลังเบี้ยเม็ดใหญ่เลยนะครับ น้ำหนักรวม 8.05 กรัม ขนาด 53 ราคาขายเพียง 23,900 บาท งานดีนะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งงานทองขึ้นมือนะครับ งานวิจิตรสวยแล้วก็สำหรับพี่ๆที่ชอบงานทอง ดอกพิกุลจันทร์มะพร้าวแบบนี้นะครับ ชิ้นนี้นานๆได้มาทีหายากแล้วนะครับ เป็นงานทองเพชรบุรี ซึ่งมีฝีมือนะครับละเอียดแล้วก็ประณีตมากๆเลย ทับทิมพม่าด้านบนนะครับจะเป็นสีชมพูทับทิมสีชมพูหวานๆนะครับ ซึ่งเข้ากันแล้วก็ขึ้นกันมากๆเลย กับตัวเรือนทองลายดอกพิกุลจันทร์มะพร้าวแบบนี้นะครับ สีทองสุกสวยนะครับ แล้วก็ได้หน้าแหวนกว้าง ใส่แล้วเห็นชัดจัดเต็มในราคาเบาๆ กด CF กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ สร้อยคอโกเมนเกาะทองนะครับ ทองคำ 85% ประดับด้วยโกเมน น้ำหนักรวม 39.03 กรัม ความยาว 27 นิ้ว ราคาขาย 46,900 บาท สวยถูกดีนะครับ แล้วก็น่าซื้อมากๆเลย ใส่ได้ทั้งพี่ผู้ชาย แล้วก็พี่ผู้หญิงนะครับ ชิ้นนี้เป็นงานมือสองสภาพดีเจ้าของเดิมสั่งทำพิเศษ ซึ่ง ราคาแพงมากนะครับ ชิ้นนี้ต้องบอกเลยว่า ซื้อแล้วใส่แล้วนะครับ แตกต่างจากงานสร้อยคอโกเมนแบบร้านทองทั่วไป อันนี้ดีไซน์สวยแล้วก็ดูไม่สูงวัยอีกด้วยเนี่ยเห็นไหมครับ เขาจะเน้นความยาวของตัวช่วงของสายทองคำนะครับ แล้วก็ประดับด้วยโกเมน ดูพริ้วงานดีสภาพดี CF ได้เลยนะครับ แหวนเพชรรูปไข่นะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยเพชรรวมทั้งชิ้นนะครับ อยู่ที่ 1.76 กะรัต แบ่งเป็นเพชรรูปไข่นะครับ 1 เม็ดขนาดถึง 1.54 กะรัตเลยนะครับ น้ำ 92 SI แล้วก็ประดับด้วยเพชรอีก 10 เม็ดรวม 22 ตังน้ำหนักรวม 2.85 กรัมขนาด 54 ราคาขาย ถูกอีกแล้วนะครับ 98,900 บาท พี่ๆนะครับ ต้นบอกเลยนะคะว่าได้แหวนไซส์กะรัตราคาถูกไม่ถึงแสนเลย และชิ้นนี้นะครับเม็ดยอดเนี่ย 1.54 กะรัตของจริงนะครับ เล่นไฟดี เพชรสีออกนวลบ้างนะครับ ข้างในก็มีตำหนิบ้าง แต่พี่ๆได้เม็ดใหญ่นะครับ แล้วก็ได้ดีไซน์แบบเก๋ๆ ใส่หวานๆ ใส่ติดนิ้วได้เลยในชีวิตประจำวันครับ ถ้ากำลังมองหาซื้อแหวนไซส์กะรัตอยากได้ราคาเบาๆ เน้นความเล่นไฟ วงนี้ตอบโจทย์แน่นอน เห็นไหมครับ โชว์เพชรเม็ดยอดเนี่ยอย่างแท้จริงเลย แค่เพชรเม็ดยอดเนี่ยก็คุ้มแล้วนะครับ ชิ้นนี้นะครับต้นบอกเลยว่าซื้อแล้วเนี่ยมีแต่ถูกแล้วก็คุ้ม เพราะว่าพี่ๆจะได้แหวนเม็ดใหญ่นะครับ ในราคาเบาๆ ไม่ต้องจ่ายแพงได้เพชรเม็ดใหญ่ เพชรเล่นไฟดี CF ได้เลยครับ แหวนเพชร Princess แถวนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำขาว 14K ประดับด้วยเพชรเหลี่ยม Princess Cut นะครับ 5 เม็ด รวม 56 ตังน้ำหนักรวม 3.62 กรัมขนาด 56 ราคาขายเพียง 15,900 บาท ราคาเบาๆนะครับ แล้วก็น่า F มากๆเลยสำหรับแหวนวงนี้ ชิ้นงานนะครับ แตกต่างจากงานแหวนเพชรแถวโดยทั่วไป เพราะว่าชิ้นนี้จะใช้เพชรเหลี่ยม Princess Cut นะครับ จัดเรียงแถวแบบฝังสอด ซึ่งงาน แหวนแถวแบบฝังสอดแบบนี้ก็เหมาะมากๆกับการใช้งานแบบใส่ติดนิ้วครับ อาจจะไม่ต้องระวังมากเหมือนงานพวกเกาะหนามเตยหรือว่าแบบอื่นๆนะครับ ชิ้นนี้ก็คือตัวเพชรได้เพชรเม็ดใหญ่นะครับ เพชร เล่นไฟดีออกสีนวลบ้าง ข้างในมีตำหนิบ้างเล็กน้อย โดยรวมสวยและที่สำคัญเลย คุ้มแสนคุ้มกับงานเพชรเหลี่ยม ซึ่งถ้าทำใหม่นะครับ ราคาสูงแล้วก็แพงกว่าเพชร ดีไซน์แบบเพชรกลม ชิ้นนี้ได้มาถูกงานดี สภาพดี กด CF กดสั่งซื้อได้เลยครับ จี้พระพุทธโสธรกรอบเพชรนะครับ กรอบทองคำ 85% แล้วก็ประดับด้วย พระพุทธโสธรเนื้อทองคำประดับเพชร 32 เม็ดรวม 49 ตังค์น้ำหนักรวม 4.59 กรัมหน้ากว้าง 1.3 คูณ 2.1 เซนติเมตรราคาบูชาเพียง 19,900 บาท ชิ้นงานสวยนะครับ แล้วก็เป็นงานจี้พระพุทธโสธรองค์เล็กเหมาะมากๆเลยกับการบูชากับสร้อยเส้นเล็กๆนะครับ ดูน่ารักแน่นอน ไม่ว่าจะบูชาเองหรือซื้อให้เป็นของขวัญ ในช่วงเทศกาลนะครับ ก็ดูดีแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ ลวดลายขององค์พระพุทธโสธรเนี่ยคมชัดเพชรเล่นไฟดี กด CF กดบูชาได้เลยนะครับ แหวนทัวมาลีนดิบนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำขาว 75% แล้วก็ประดับเม็ดยอดด้วยทัวมาลีนดิบนะครับ ประดับเพชร 48 เม็ดรวม 84 ตังค์น้ำหนักรวม 4.24 กรัมขนาด 56 ราคาขายเพียง 19,900 บาท ถูกมากรีบเอฟมาได้เลยครับ ได้พลอยสวยด้วยแล้วก็เป็น พลอยดิบทัวมาลีนนะครับ เขาเป็นอัญมณีที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดี มีความเชื่อว่าใครใส่ทัวมาลีนเนี่ยก็จะ เจอโชคนะครับ ที่ อาจจะเป็นโชคในด้านต่างๆ แต่เป็นโชคดีในหลายๆด้านนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเรือนใส่ง่ายประดับด้วยเพชรเม็ดเล็กๆ ขาวเล่นไฟดีตำหนิน้อยนะครับ ตัวเรือนโดยรวมมาในสภาพที่ดี แล้วก็เป็นแหวนที่หน้าตาดูแพงเกินราคานะครับ อันนี้ใส่เทียบกับนิ้วต้นยังเห็นได้ชัดเลยนะครับ ว่าทัวมาลีนเนี่ยดูโดดเด่นแล้วก็มีออร่ามีประกายออกมาแบบชัดเจนกด CF ได้เลยนะครับ
ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านจากใจเลยนะครับ ที่ให้ความเมตตาแล้วก็สนับสนุนร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ด้วยดีตลอดมาในทุกๆช่องทางเลย ทั้งการกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็พี่ๆที่สั่งซื้อ CF ของนะครับ ผ่านทางออนไลน์จากทางบ้าน รวมถึงพี่ๆที่มารับชมมาเลือกซื้อสินค้ากันที่หน้าร้านครับ ร้านของเรานะครับ ตั้งอยู่ที่ JJ MALL ชั้น 1 ห้อง F20 เปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์ ตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งถึง5โมงครึ่งนะครับ วันเสาร์อาทิตย์ถ้าพี่ๆสะดวกมีเวลาว่าง เรียนเชิญมาพบกันที่หน้าร้านได้ครับ วันนี้นะครับต้นกับนิกนะครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านอีกครั้งเรามาพบกับของสวยๆ จากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กันอีกทีแล้วพบกันนะครับ บ๊ายบาย